เบื้องหลังแฟชั่น เป๊ปเผยภรรยาเป็นคนเลือกชุดทำงานให้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า หลังการแต่งตัวคุมทัพข้างสนามสุดเนียบมาจากการเลือกสรรของภรรยา เป๊ป กวาร์ดิโอลา ซิตี้ เปิดเผยว่า คริสติน่า เซลา ภรรยาชาวบราซิล เป็นคนเลือกชุดทำงานข้างสนามให้ว่าสิใส่อย่างไรในแต่ละนัด หลังจากฟอร์มอันสวยหรูของเรือใบสีฟ้าในการเปิดเท้า5-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เฮ็ดให้ฟอร์มในช่วงหลังของพวกเขาเรียกได้ว่ายอดเยี่ยม โดย5นัดหลังสุด เก็บชัยชนะได้ทุกนัด เก็บประตูไป 17 ลูก และเสียประตูเพียงแค่1ลูกเท่านั้น เบื้องหลังผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ก็ต้องยกให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือเรือใบสีฟ้า ที่มีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย เฮ็ดให้คู่แข่งที่สิต้องมาเจอกันรับมือได้ยาก และอีกหนึ่งเรื่องที่เป๊ปเพิ่งสิเคยออกมาพูดถึงเป็นเทื่อแรกก็คือเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ซึ่งเฮาอาจสิเคยเห็นมาแล้วในหลายๆลุคทั้งเสื้อยืด เสื้อฮู้ด ชุดวอร์ม หรือแม้แต่ใส่กางเกงยีนมายืนคุมทีมข้างสนามก็เคยเห็นกันมาแล้ว ซึ่งเป๊ปก็ได้ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวและเจ้าตัวก็เป็นคนบอกเองว่าคนที่ตัดสินใจให้เขาว่าสิใส่อิหยังในมื้อนี้คือภรรยาของเขาเอง
ภรรยาของผมเก่งที่สุดในโลกในหลายๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องแฟชั่น ดังนั้นเธอจึงพูดกับผมเป็นปกติว่า อย่าใส่แบบนี้ หรือควรใส่แบบนั้น ผมจึงทำตามเธอ ผมฉลาดพอที่จะรู้เมื่อเจอคนที่เก่งกว่า ผมทำตามคำแนะนำของพวกเขา และคำแนะนำของเธอก็ช่างเยี่ยมจริงๆ
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ